และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้เลยนะ เราได้รับความกรุณาจากทางโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะกระทรวง ดี อี นี่แหละ มาเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของ ดี อี เตือนภัยเพจปลอม อย่าหลงเชื่อเรื่องนี้มีประโยชน์มาก ไปคุยกับทางท่านวงศ์อะเคื้อบุญศลนะครับโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวง ดี อี สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพจน์ค่ะ
เราอยู่กันที่อาสามาช่วยเพื่อคนพิการด้วยนะครับ ท่านโฆษก
ค่ะ
เรื่องของ สายด่วนแจ้งเบาะแสข่าวปลอมเนี่ยนะครับ เรื่องอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบต่างๆเนี่ยขอความกรุณาสักนิดนึงเถอะครับ ท่านโฆษกว่าช่วยเริ่มต้นกันก่อนว่ามัน
ค่ะ
มันมีอะไรยังไงบ้าง อยากให้ท่านโฆษกได้อธิบายก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ ในกรณีนะคะที่ประชาชนค่ะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาแล้วไม่มั่นใจค่ะหรือในบางกรณีเห็นว่ามีการนำเผยแพร่ข่าวลวงหรือข่าวปลอมนะคะ
ครับ
สามารถโทรสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาได้ที่หมายเลข หนึ่ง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  ค่ะ
อืม
แล้วก็นะคะจะเป็นศูนย์ Anti Fake News Center ค่ะที่จะรับเรื่องนะคะทั้งรับเรื่องข่าวปลอมและหากไม่มั่นใจก็จะทำให้สามารถสอบถามแล้วก็นำไปสู่การตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อมูลที่เท็จจริงแก่ประชาชนได้ค่ะ
และที่ผ่านมานะครับกระทรวงดีอีเนี่ยที่บอกว่ามีเราได้ตรวจสอบเรื่องของเว็บเว็บต่างๆที่มันเป็นเว็บปลอมเว็บพนันต่างๆเราไปตรวจสอบอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างที่ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ในในห้วงเดือนกว่าที่ผ่านมาค่ะทั้งเว็บไซต์ที่เป็นเว็บเอ่อ เว็บสร้างข่าวลวงนะคะหรือว่าเว็บที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยค่ะกระทรวงดีอีก็ทำการตรวจสอบแล้วก็ปิดกั้นเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งส่งผลให้ในแต่ละอาทิตย์ค่ะจะมีการนำสรุปข่าวปลอมข่าวลวงว่าในสิบอันดับที่ประชาชนมีการสอบถามมีการโทรแจ้งหรือเป็นประเด็นในสังคมจากการจับโดย Social Listening ค่ะว่ามีประเด็นใดบ้างก็จะสรุปแล้วก็เป็นข่าวในสิบอันดับเพื่อเตือนภัยประชาชนค่ะ
ไปประเด็นอะไรบ้างครับท่านโฆษก
ค่ะก็ถ้าในห้วงของอาทิตย์นี้นะคะคุณพจน์ประเด็นที่เป็นเอ่อ hot issue เลยก็คือจะเป็นประเด็นในเรื่องของทางรัฐค่ะที่นะคะมีคนแอบอ้างเปิดเป็น เอ่อเพจปลอมใน TikTok นะคะเปิดเป็นช่องทางปลอมทางรัฐใน TikTok ที่ชื่อว่าทางรัฐนิวเพื่อจะแจ้งข้อมูลข่าวสารวันนี้ค่ะทางศูนย์นะคะ Fake Anti Fake News ของเราค่ะ ก็ขอบอกเลยว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ การที่ติดต่อช่วงนี้ที่ฮอตเพราะว่าจะมีในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเฟสสอง
ใช่เลยใช่เลย
ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านติดตามในส่วนของเอ่อถ้าติดตามช่องทาง TikTok ค่ะ จะเป็น ดี จี เอ Thailand เป็นช่อง Official TikTok นะคะ หรือว่าติดตามทางสื่อสารของช่องทางรัฐเพียงเท่านั้น นี่แหละค่ะที่หลายท่านโดนหลอกจากการติดตามเอ่อเพจ TikTok หรือว่าช่องทางอื่นที่เป็นทางรัฐปลอม ก็มักจะมีมิจฉาชีพค่ะ แอบอ้างในการแอบให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลแอบให้ติดต่อเพื่อรับเงินนะคะ
อืม
โดยให้
อืม
อ่า ไอ ดี ไลน์ ให้เบอร์โทรปลอม เมื่อประชาชนหลงเชื่อโทรเข้าไปคิดว่าจะไปรับเงิน
ครับ
แต่สุดท้ายเสียเงินก็มีจำนวนมากแล้วค่ะ เริ่มมีการถูกหลอกแบบนี้แล้วค่ะ
นี่รูปแบบที่หนึ่งนะฮะที่ท่านโฆษกกำลังอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเพจปลอมนะอันนี้เพจปลอมนี่รูปแบบที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วรูปแบบที่สองนะครับท่าน
ค่ะ ค่ะ ก็ขอในใน สิบ รูปแบบนะคะของอาทิตย์นี้ เรื่องที่สองค่ะที่เป็นประเด็นเหมือนกันก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีค่ะ
อืม
ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์และแอปพลิเคชัน อันนี้ค่ะก็ขอยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้ค่ะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ได้มีการเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ใดๆให้ใช้ไฟฟ้าฟรีออนไลน์ใดๆนะคะ
นี่
หากพบเจอขอนำเรียนประชาชนทุกคนว่า อย่าเข้าไปคลิกลิงก์ อย่ากรอกข้อมูลส่วนบุคคล อย่าให้เบอร์ที่ติดต่อ ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะคุณพจน์
นี่สองเรื่องแล้วนะนี่คือสองข่าวที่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 ออกมาเป็นปลอมปลอมทั้งนั้นข่าวที่สามครับท่านโฆษก
ค่ะ ค่ะ ข่าวที่สามเลยค่ะ จะเป็นในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อืม
เปิดกลุ่มแบ่งปันหุ้นนะคะ เรียนรู้ฟรี โดยที่ให้มีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล อ่า อันนี้นะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมค่ะ ก็ได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่มีนะคะ ว่าตลาดหลักทรัพย์มีการเปิดกลุ่มแบ่งปันหุ้นเรียนรู้ฟรีไม่มี ดังนั้นถ้าพบเจอลิงก์ใดๆ หรือการให้เข้าถึงนะคะ ให้ติดต่อผ่านเชื่อมโยงไป account ใดๆ ขอเตือนเลยค่ะว่าเป็นมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะ ในประเด็นนี้
นั่น เห็นไหมสามข่าวและมิดแน่ๆเลยสี่ข่าวที่สี่ท่านโฆษก
ค่ะ ค่ะ ข่าวที่สี่ค่ะ เรื่องนี้ก็ขอนำเรียนถึงประชาชนทุกท่านนะคะ เพราะว่าอาจจะพบเจอได้ง่าย เนื่องจากเป็นข่าวลวงในเรื่องของธนาคารออมสินค่ะ ส่งเอกสารแจ้งเตือนการกรอกหมายเลขบัญชีธนาคารที่ไม่ถูกต้อง
อืม
วันนี้ธนาคารออมสินไม่ได้มีการส่งนะคะ ให้กรอกหมายเลข ใดๆของตนเอง ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลใดๆนะคะ
อืม
ดังนั้นประชาชนทุกท่านที่มีแอปพลิเคชัน หรือมีบัญชีของธนาคารออมสินนะคะ ให้ระวังไว้ให้ดี หากไม่มั่นใจค่ะ ติดต่อที่ธนาคารได้เลยนะคะ อย่ากรอกแบบฟอร์มออนไลน์ใดๆ ผ่านช่องทางรูปแบบออนไลน์เลยค่ะ
อืมเห็นไหมผ่านไปแล้วเนี่ยสี่นะฮะอันที่ห้านี้เป็นการไฟฟ้า
ค่ะ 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 เรื่องที่ห้าค่ะ ก็คือยังติด top hit อยู่ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
อันนี้ภูมิภาคอืม
ค่ะ จะมีการ add ผ่านไลน์เพิ่มเติมด้วยหมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่งเก้า
อืม
หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เนื่องจากเรื่องไฟฟ้าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ครับ
และทุกท่านก็ต้องมีการชำระค่าไฟอยู่ทุกเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นมิจฉาชีพจะมาในรูปแบบเยอะนี้เยอะค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ account เดียวทางไลน์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
อืม
คือ Account นะคะที่ชื่อว่า แอท พี อี เอ Thailand ค่ะ ซึ่งจะเป็น Account เดียวที่เป็น ไลน์ Official Account นะคะ โดยต้องสามารถ add จาก Official Account ของแท้เท่านั้น แล้วก็ต้องมีโลโก้สีเขียวนะคะ
อืม
และถ้าหากต้องโทรสอบถามค่ะ ก็โทรไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะคะ เป็น Contact Center ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเท่านั้นนะคะดังนั้นวันนี้ไม่ว่าจะมีเบอร์ใดๆ
อืม
ให้ add ไปบอกเป็นไลน์การไฟฟ้า ไม่ว่าจะการไฟฟ้าใด
อืม
ขอนำเรียนทุกท่านว่าอย่าเชื่อค่ะ
อืม
ไม่มีเด็ดขาด เนื่องจากมิจฉาชีพนะคะ วันนี้มาในรูปแบบนี้เยอะมาก และ
อืม
บุคคลที่นะคะ ผู้เสียหายก็ร้องเรียนมาทาง เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็เยอะเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเปลี่ยนหม้อไฟ การติดต่อเปลี่ยนแปลงชื่อต่างๆ สุดท้ายก็เป็นมิจฉาชีพค่ะ
ครับนี่ไปห้าห้าข่าวปลอมทั้งนั้นเลยข่าวปลอมที่หกครับท่านโฆษก
ค่ะ ค่ะ ข่าวปลอมที่หกค่ะคุณพจน์ ก็คือ เอ่อ เรื่องการทางรัฐค่ะ เปิด TikTok ใหม่สำหรับประชาสัมพันธ์ข่าว Digital Wallet ค่ะ ก็จะพ่วงกับข่าวเรื่องที่หนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของแอปทางรัฐอยู่
นั่นนะ
วันนี้นั้นนะคะ การติดต่อการรับฟังข่าว อยากให้รับฟังจากสื่อนะคะ หลักค่ะ ที่เชื่อถือได้และสองในเรื่องของ TikTok ค่ะ ให้ติดตามนะคะ TikTok ดี จี เอ Thailand เท่านั้นค่ะ ที่จะมาบอกข้อมูลหรือติดต่อช่องทางสื่อหลักนะคะ ที่น่าเชื่อถือได้จริงๆ วันนี้นั้นก็บอกเลยว่าถ้าเป็น TikTok อื่นๆ ที่ออกมาพูดกันเองนะคะ ว่าเป็นแอปทางรัฐไม่มีค่ะนะคะ จะไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ ขอ ขอเตือนภัยประชาชนจริงๆค่ะในประเด็นนี้
ครับ ลำดับที่เจ็ดครับ
ค่ะ เรื่องที่เจ็ดต่อเลยนะคะ เป็นเรื่องของธนาคารกรุงไทย ปล่อยเงินกู้ผ่านไลน์วงเงิน ห้าพัน ถึง ห้าแสน บาท ไม่จำกัดอาชีพ
อืม
ทางศูนย์ต่อต้าน เฟกนิวส์ ค่ะ ก็ได้ติดต่อไปแล้วว่าไม่เป็นความจริง หากประชาชนพบเจอนะคะ ว่าธนาคารกรุงไทยปล่อยเงินกู้ไม่จำกัดอาชีพ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะการที่คุณหลงเชื่อแล้วทักไปนะคะ จะทำให้เกิดการขอข้อมูลส่วนบุคคล เกิดการทำให้เกิดโอนเงินมัดจำ และสุดท้ายค่ะ ก็จะโดนหลอก อาจจะหมดทั้งบัญชีหมดตัวเลยก็ได้ ขอเตือนภัยค่ะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม
อืมเจ็ดข่าวปลอมละ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ลำดับแปดเลยนะคะ
แปดครับ
คุณพจน์ขา ก็เรื่องเปิดจองนักเทรดมือใหม่ค่ะสอนปั้นพอร์ตจากหลักสูตร
อืม
พันสู่แสนโดยกลตค่ะ
ครับ
กลตเองก็ยืนยันมาแล้วว่าไม่ได้มีการเปิดหลักสูตรนี้นะคะ ดังนั้นมิจฉาชีพแอบอ้างอีกแล้ว ซึ่งรูปแบบนี้จะเป็นการหลอกให้ลงทุนค่ะ ซึ่งประชาชนพบเจอจำนวนมากนะคะ และมูลค่าที่เสียหายก็มากที่สุดกว่าทุกรูปแบบที่เจอด้วยค่ะเพราะการโอนลงทุนครั้งหนึ่งเป็นจำนวนมากทีเดียว
อื ม
ก็เตือนภัยประชาชนทุกท่านค่ะว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะในข่าวนี้
ครับ ข่าวที่เก้าครับ
ค่ะ
ที่ปลอมนะ
ไปลำดับที่เก้าเราเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ก็ธนาคารออมสินอีกแล้วค่ะ ออกสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน เสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ ให้ใช้หนี้นอกระบบค่ะ ก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าทางธนาคารออมสินเองค่ะ ไม่ได้มีการออกสินเชื่อเพื่อให้นำไปใช้หนี้นอกระบบใดๆนะคะ ถ้ามีการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ใดๆ ฟันธงเลยค่ะ มิจฉาชีพแน่นอน ดังนั้นรายละเอียดใดๆนะคะ เรื่องสินเชื่อต่างๆเนี่ย ให้ติดต่อที่ธนาคารโดยตรง และถ้าสินเชื่อมาในรูปแบบแปลกๆ เยอะเกินความจำเป็น หรือว่าไม่มีการตรวจสอบใดๆ
อืม
ให้ทุกท่านตั้งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นเลยค่ะว่าปลอมแน่นอนค่ะ
อืม ข่าวที่ที่สิบครับ
ค่ะ
ที่ที่เก้า
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะคุณพจน์
ที่สิบอืม
อ่า เรื่องที่สิบแล้วค่ะ ก็คือออมสินนะคะ ก็ยังธนาคารออมสินอีกปล่อยสินเชื่อเพื่อประชาชนผ่าน TikTok
ออมสินอีก อืม
อ่า อันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ ขอยืนยันวันนี้ไม่ว่าจะช่องทางใดค่ะ การปล่อยสินเชื่อนะคะ ต้องเป็นไปตามข้อมูลข้อเท็จจริง ติดต่อที่ธนาคารเท่านั้น หากได้รับข่าวจากช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆค่ะ Facebook TikTok
อืม
ไลน์ นะคะ ให้ยืนยันไป ให้เชื่อมั่นไปก่อนว่าไม่ใช่ความจริง และนี่คือมิจฉาชีพ ห้ามกดลิงก์ ห้ามตอบรับ แล้วก็ห้ามโอนเงินเป็นอันขาดค่ะ
ในสิบข้อนี้นะสิบข่าวนี้นะ เข้ามาในมือถือผมเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ผมเนี่ยทั้งสิบข่าวเลยแบบนี้มาหมดเลย
โอ้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะผมเชื่อว่าเขาจะได้รับเหมือนกัน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องคนพิการที่เขาบางครั้งก็อาจจะเข้าไม่ถึงตรงในข้อมูลตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะอันตรายมากเลยไอ้อย่างนี้เนี่ยทางกระทรวงดีอีเราเรามีมาตรการอย่างไรในการดำเนินการบ้างครับ
ค่ะ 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 ก็มาตรการดำเนินการวันนี้ก็คือเรามีศูนย์ Anti Fake News Center นะคะ
ครับ
ซึ่งจะใช้ เอ ไอ นี่แหละค่ะในการมอนิเตอร์เรื่องข่าวลวง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมอนิเตอร์ได้แล้วหน้าที่ของเอ่อศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมค่ะ ก็จะส่งต่อไปที่หน่วยงานที่โดนอ้าง หน่วยงานที่โดนแอบอ้างก่อน ให้ตรวจสอบค่ะว่าจริงไหม
ครับ
หากจริงเราก็จะนำเสนอว่าอ๋อเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าไม่จริงก็จะได้รีบแจ้งค่ะ
ครับ
ก็ขอฝากถึงค่ะ ประชาชนพี่น้องคนพิการทุกท่านค่ะ ที่อาจจะใช้มือถือนะคะ สมาร์ทโฟน แล้วก็มักจะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะ ในช่วงกลางวันอาจจะอยู่กับที่ ก็อยากให้ติดตามของเพจกระทรวงดีอีค่ะหรือว่าเพจ
อืม
เพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ จะแจ้งตลอดเลยว่ามีข่าวใดที่เป็นข่าวปลอมค่ะ จะ checklist มาให้ทุกวัน หรือจะมีการสรุปนะคะ top เทรนเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ข่าวปลอมก็ติดตามได้ทางช่องทางกระทรวง ดี อี เพื่อทราบเป็นข้อมูลนะคะ ก่อนที่จะเชื่อในข่าวปลอมเหล่านี้ค่ะ
หมายถึงเข้าไปเข้าไปในเพจของกระทรวง ดี อี หรือไงยังไงครับ
ค่ะ ก็นะคะ อยากให้เข้าไปเพจ เอ่อ ให้เราเห็นเลยว่าเป็น Anti Fake News Center มันจะมีเว็บไซต์เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น ที ไอ เอฟ เอ เค อี เอ็น อี ดับเบิลยูเอสซีอี
อืม
เอ็น ที อี อาร์ ดอท คอม นะคะ หรือ Anti Fake News Center ซึ่งในเว็บไซต์จะบอกแล้วก็อัปเดตตลอดค่ะว่าวันนี้ข่าวปลอมมีเรื่องใดบ้าง และตรวจสอบแล้วเป็นข่าวปลอมนะคะ
อื ม
หรือจะมีช่องทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมมี Facebook นะคะ
ครับ
มี X ก็มีค่ะนะคะ ก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ หรือผ่านกระทรวง ดี อี ช่องทางเพจของ ดี อี เองก็มีการแชร์ข่าวปลอมนะคะ ผ่านช่องทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเหมือนกัน ก็ให้ติดตามได้เลยค่ะ จะมีการสรุปทุกวันอยู่แล้ว ว่าประเด็นใดที่เป็นประเด็นที่ประชาชนถูกหลอกค่ะ ก็จะนำมาลงแล้วก็นำมาชี้แจงค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านโฆษกบอกว่าเพจ ดี จี เอ Thailand นี่คืออะไรอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วน ดี จี เอ Thailand นี่จะเป็นสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะ
อ๋อ
นะคะ ที่จะดูแลในเรื่องของ เอ่อ เรื่องเงินหมื่น ในประเด็นเงินหมื่น การลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐค่ะ
อื ม ครับ
ทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ ดี จี เอ ค่ะ จะเป็นผู้ดูแลระบบ ดังนั้นนะคะ ในเฟสสองนี้จะเกี่ยวพันไปถึงบุคคลที่เคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ ดังนั้นการตรวจสอบสิทธิ์การสอบถามในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนี่ค่ะ อยากให้นะคะติดตามช่องทางหลักๆเลยคือของ ดี จี เอ นะคะ ถ้าเป็น TikTok ก็จะชื่อว่า ดี จี เอ Thailand ค่ะ
ครับทีนี้ในในช่วงนี้ท่านโฆษกเนื่องจากว่า รัฐบาลเนี่ยกำลังจะจะมอบเงินให้กับทาง กลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้แหละที่ตอนนี้ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ว่ามันมีกลุ่มที่ส่งเข้ามาเยอะแยะเลยอย่างที่ท่านโฆษกบอกนี่แหละเราจะตรวจสอบยังไงทั้งกลุ่มเปราะบางทั้งคนพิการหรือว่าทั้งคนที่ด้อยโอกาสต่างๆเนี่ยเขาจะจะต้องตรวจสอบยังไงท่านโฆษก
ค่ะ อืม ค่ะ ก็นะคะ ในส่วนอื่นลำดับแรกเลยค่ะ ก็ต้องขอนำเรียนประชาชนทุกท่านว่า วันนี้นั้นการตรวจสอบต้องเป็นการตรวจสอบทางแอปทางรัฐนะคะแอปพลิเคชันที่เราลงทะเบียนเท่านั้น
ครับ อืม
ถ้ามี ไลน์ มี Facebook หรือมีช่องทางอื่นใดมาแจ้งว่าตรวจสอบผ่านทางนี้ได้ ไม่เป็นความจริงค่ะ
อืม
ลำดับแรกนะคะ แอปพลิเคชันที่เราลงทะเบียนแอปทางรัฐค่ะ เปิดเข้ามานะคะ
อืม
จะมีระบบให้กดปุ่มตรวจสอบสถานะ
อืม
นะคะ ระบบก็จะมีการตรวจสอบสถานะขอรหัสยืนยันต่างๆ มีการกรอก โอ ที พี เบอร์โทรที่เราลงทะเบียนนะคะส่งเข้ามือถืออีกทีด้วยนะคะ
ครับ
เพื่อจะยืนยันว่านี่คือข้อมูลเท็จ
ครับ
ข้อมูลข้อจริง ข้อเท็จจริงค่ะ
อืม
ทีนี้นะคะ การตรวจสอบ ก็บอกได้เลยว่าให้ตรวจสอบผ่านแอปทางรัฐอย่างเดียว แล้วก็ขอเตือนภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชน
อืม
กลุ่มผู้ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะในรอบนี้หรือกลุ่มคนพิการข้อหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ใช่
ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ
อืม
ในช่องทางที่ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
สองเลยค่ะ แอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือใดๆอย่าโหลดค่ะ เพราะมักจะเป็นแอปดูดเงิน หรือแอปของมิจฉาชีพ สามค่ะ ก็ไม่กดลิงก์แปลกปลอม หรือกดลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ไม่รู้จัก เห็นแล้วไม่ต้องกดเข้าเลยค่ะ แล้วก็ข้อสี่สุดท้ายนะคะ ก็คือไม่รับสายเบอร์ที่ไม่รู้จัก หากไม่มั่นใจให้สอบถามคนใกล้ตัวก่อนคือลูกหลานนะคะ ก็จะปลอดภัย
อืม
ดังนั้นการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินผ่านทางแอปทางรัฐเข้าไปเช็คได้ช่องทางเดียวและจะปลอดภัย อย่าเชื่อนะคะ บุคคลอื่นใดๆที่แอบอ้างกล่าวอ้างว่าตนเองนั้นตรวจสอบได้ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์สำหรับทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนปกติทั่วไปแล้วก็คนพิการที่รับชมอยู่ขณะนี้ ท้ายนี้ท่านโฆษกมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางสื่ออาสาช่วยช่วยเหลือคนพิการเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากถึงนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะว่าวันนี้นั้นด้วยความรุดหน้าของเทคโนโลยีนะคะ สื่อข่าวสารก็ไปได้เร็ว แต่ทางนี้ทางนั้นในความเร็วของสื่อสารนี่ค่ะ เราต้องมีการตรวจสอบว่าข้อใดเป็นข้อจริง สื่อสารใดเป็นสื่อสารปลอมนะคะ ดังนั้นก็ขอบคุณทางรายการคุณพจน์ที่นำเรื่องราวดีๆ มานำเรียนถึงประชาชนค่ะ และที่สำคัญนะคะ หากท่านใดได้รับข่าวสารใดแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จนะคะ ให้โทร หนึ่ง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  ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อจะได้ไม่ตกนะคะ เป็นเหยื่อของข่าวปลอมนี้ค่ะ
ทางสื่ออาสาประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ ขอบคุณคุณวงศ์อะเคื้อบุญศลนะครับโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงดีอีเนี่ยนะครับ และถ้าหากว่ามีอะไรให้ทางสื่ออาสาประชาชนเพื่อช่วยเหลือคนพิการเนี่ยได้ได้เป็นกระบอกเสียงต่อๆไปเนี่ยก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าท่านโฆษกมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอความกรุณาเราจะได้ขยายเรื่องเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันมากขึ้นนะครับท่านโฆษก
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยด้วยความยินดีเลยค่ะ คุณพจน์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่เรื่องดีๆนี่มาเปิดเรื่องอย่างนี้ได้เห็นชัดเจนว่าเราจะมีโอกาสจะทำอะไรบ้างและเราจะได้เรียนรู้อะไรได้บ้างเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนนะช่วงหน้ามีเรื่องราวที่เราเตรียมไว้ให้กับทางท่านผู้ชมแล้วครับ